เรื่องเล่าจากพระธุดงค์ตอนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เทศโปรดพญานาคที่มีมิจฉาทิฐิที่ถ้ำเชียงดาว มารับฟังกันได้เลยครับผม หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดศรีทองอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2434 มีพระอริยกวี เป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ พระครูศรีเถา ชยเสโน เป็นกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์ อุบลคุณ เป็นอนุสาวนาจารย์ พระอุปัชฌาย์อาจารย์ตั้งฉายาให้ภูริทัตโต เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว ได้มาอยู่สำนักวิปัสสนา กับท่านหลวงปู่เสากันตสีโล ที่วัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อประมาณปี 2482 หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้เดินทางไปธุดงควัตรที่ถ้ำเชียงดาว ซึ่งครั้งนั้นมีพญานาคตนหนึ่ง รักษาอยู่ในถ้ำเป็นเวลานาน แต่รู้สึกจะเป็นพญานาคที่มีมิจฉาทิฐิ จึงชอบกล่าวโทษพระไม่มีประมาณแห่งความพอดี ขณะท่านพำนักอยู่ในถ้ำนั้น ได้ถูกพญานาคตนนั้นตำหนิติเตียนโดยเรื่องราวต่างๆอยู่เป็นประจำ เวลาแผ่เมตตาส่วนกุศลให้รู้สึกรับได้ยาก คงจะเคยมีกรรมกับพระมานาน จึงยังไม่จบสิ้นลงได้ ขณะที่ท่านพักอยู่ที่นั่น จึงกล่าวโทษอยู่เป็นประจำ แทบทุกอิริยาบถแม้กระทั่งหลับ แม้ตอนกลางคืน ท่านใส่รองเท้าเดินจงกรมมีเสียงดังบ้าง ก็ว่าสมณะอะไรเดินจงกรมมีเสียงดัง ราวกับเสียงม้าแข่ง ไม่สำรวมอะไรบ้าง เสียงรองเท้ากระทบดินและหิน สะเทือนทั่วภูเขา ไม่คิดว่าใครจะมีความลำบากลำคาญบ้างเลยหรือ ทั้งที่หลวงปู่มั่นเอง ท่านก็เดินไปมาอย่างเบาๆ ในท่าสำรวมของผู้บำเพ็ญธรรมไม่ผิดไปจากปกติธรรมดา พอท่านทราบว่า ทางพญานาคกล่าวโทษก็พยายามระวังเดินเบาๆแต่ก็ยังถูกว่าอีกว่าสมณะอะไรเดินจงกรมราวกับด้อมจะยิงนกบางครั้งเท้าท่านไปสะดุดหินบนทางจงกรมก็มีเสียงดังตุ๊บตับบ้างก็ว่าสมณะอะไรเดินจงกรม ราวกับเขาเต้นระบำโปขโยกขเยกไม่สำรวมระวังบ้างเลยบางครา ท่านได้ตกแต่งทางเดินจงกรม พอเดินได้สะดวกไม่ขรุขระเกินไป พอยกหินก้อนนั้นมาวางยกหินก้อนนี้มาวางเรียงรายตามทางจงกรมก็ว่าสมณะอะไรไม่สำรวมจับโน่นจับนี่อยู่ไม่เป็นสุขไม่คิดว่าศีรษะใครจะแตกเพราะความกระทบกระเทือนจากความไม่อยู่สุขของตนไม่ว่าการมาการไปการเข้าออกในบริเวณนั้นหลวงปู่ท่านต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษแม้เช่นนั้นก็ยังได้รับคำติตำหนิจากพญานาคมิจฉาทิฏฐิจนได้ ตอนกลางคืนหลวงปู่ท่านพักจำวัดขณะหลับไปพอตื่นนอนขึ้นมาความรู้สึกที่บันทึกไว้โดยตลอดก็บอกว่าพญานาคตำหนิว่าท่านอนทำเสียงตุกติกบ้างเสียงหายใจฟืดฟาดบ้างเสียงกรนบ้างร้อยแปดพันเก้าขณะท่านกำหนดจิตดูพญานาคที่ขี้โมโหและแสนกล่าวโทษเก่งเพียงไรปรากฏว่าโผล่ศีรษะออกมาคอยจ้องมองท่านอยู่เป็นประจำ ประหนึ่งไม่ยอมเบนสายตาไปที่อื่นเลย ถ้าเป็นคน ก็น่าเสือใจยักษ์ท่านว่าไม่ยอมรับส่วนบุญจากใครเลยตั้งหน้าสร้างแต่ความโมโหโทโส อันเป็นไฟเผาตัวอยู่ตลอดเวลา หลวงปู่มั่นท่านเองก็เมตตาสงสารกลัวพญานาคตนนั้นจะบาปกรรมหนักเข้าทุกทีทุกทีแต่ก็สุดวิสัย ที่จะอนุเคราะห์ได้ในระยะนั้นเพราะพญานาคตนนั้นไม่มาสนใจในเหตุผลของอรรถของธรรมนั้นเลย มีแต่คอยกล่าวโทษอยู่ท่าเดียวบางครั้งหลวงปู่มั่นท่านก็เตือนพญานาคตนนั้นให้ทราบเรื่องของสมณะบ้างเฉพาะอย่างยิ่งท่านอธิบายเรื่องของท่านเองให้พญานาคทราบว่าท่านมิได้มาเพื่อก่อกรรมทำเข็ญแก่ผู้หนึ่งผู้ใด นอกจากมาบำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์แก่ผู้อื่นอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถที่จะทำได้เท่านั้น ท่านไม่ควรติดใจใฝ่ต่ำว่าอาตมา จะทำความเดือดร้อนเสียหาย แต่พยายามทำความดีทุกขณะที่ระลึกได้ ผลบุญที่บำเพ็ญมามากน้อย ก็ได้แผ่ไปยังสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณ ท่านเป็นผู้หนึ่งในจำนวนสัตว์โลกที่ควรจะได้รับส่วนบุญที่อาตมาแผ่อุทิศให้ จึงไม่ควรเดือดร้อนเสียใจ ว่าอาตมาจะมารบกวนความสุขที่ควรจะได้ การเคลื่อนไหวต่างๆ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ยังเป็นอยู่ ซึ่งทั่วโลกจะต้องมีการพลิกไปเปลี่ยนมา นอกจากคนตายเท่านั้น และสัตว์ตายแล้วเท่านั้น จึงจะไม่มีการกระดุกกระดิก อาตมาแม้เป็นสมณะซึ่งเป็นเพศที่สำรวม แต่มิได้สำรวมแบบคนตาย เพราะลมหายใจยังมีอยู่ จึงจำต้องสูดเข้าสูดออก ค่อยบ้าง แรงบ้าง ขณะหลับลมหายใจก็ยังทำงาน และร่างกายยังทำงานเช่นกัน ซึ่งจำต้องมีเสียงอยู่บ้างเป็นธรรมดา ขณะตื่นนอนออกเดินจงกรมทำกิจธุระบางอย่างก็ย่อมทราบว่าทำงานจำต้องมีเสียงบ้างเช่นกัน แต่ไม่ได้เลยขอบเขต ท่านเคยเห็นสมณะที่ไหนที่ไม่มีการกระดุกกระดิก ยืนแข็งโด่อยู่ราวกับคนตาย เข้าใจว่าคงไม่มีในโลกมนุษย์เรา การเดินจงกรมก็พยายามค่อยๆเดิน ค่อยไปในท่าสำรวม แต่ก็อดถูกตำหนิจากท่านไม่ได้ ว่าทำราวกับม้าแข่ง ความจริงแล้วม้าแข่ง ซึ่งเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานกับสมณะผู้มีศีลสำรวมเดินจงกรมด้วยท่าระวังตั้งสตินั้น ผิดกันราวฟ้ากับดิน ท่านไม่ควรนำมาเปรียบเทียบกัน ถ้าไม่ใช่ผู้อาภัพในความดีทั้งหลาย หมายยึดเอานรกเป็นเรือนนอนเท่านั้น อาตมาก็สุดวิสัยที่จะปฏิบัติให้ถูกใจไปเสียทุกอย่าง ทั้งที่ไม่ถูกทาง ถ้าท่านยังหวังความสุขความเจริญเหมือนโลกทั้งหลาย ท่านก็ควรสำนึกในความผิดถูกชั่วดีของตนเองบ้าง จะได้ไม่ไปหานรกให้เข้าไปเผาในใจตลอดเวลา ทำไม ทั้งที่ยังจะมีทางออกบ้าง การตำหนิติเตียนผู้อื่น แม้เขาจะเป็นผู้ผิดจริง ยังจัดว่าเป็นการก่อกวนจิตใจตนให้ขุ่นมัวไปด้วยอยู่นั่นเอง เฉพาะการเคลื่อนไหวของอาตมา ยังมองไม่เห็นได้ว่าผิดพลาดจากหลักของสมณะไปที่ตรงไหนบ้าง แต่ก็ยังได้รับการตำหนิจากท่านอยู่เรื่อยๆมา ท่านถ้าท่านเป็นมนุษย์ก็น่าจะอยู่กับโลกเขาไม่ได้ คงจะเห็นโลกเป็นมูลแห้งมูลสดไปหมด แต่จะสำคัญตนว่าเป็นทองทั้งแท่งที่จะค้าเคล้ากับโลกที่เต็มไปด้วยมูลไม่ได้ ความเดือดร้อนวุ่นวายของใจ ที่คิดแต่เรื่องราวกล่าวโทษผู้อื่นจนอยู่ไม่เป็นสุข การกล่าวโทษผู้อื่นโดยไม่มีขอบเขตนั้น นักปราชญ์ถือว่าเป็นความผิดและเป็นบาปกรรมไม่มีชิ้นดีเลยสำหรับท่านทำไมจึงชอบแสวงหายิ่งนักโดยไม่สนใจคิดว่าสร้างบาปหาบทุกข์ใส่ตัวดังท่านตำหนิอาตมาแต่อาตมาไม่เป็นทุกข์เลยส่วนท่านรู้สึกกระวนกระวายสายแซ่อยู่ภายในไม่เป็นสุขเมื่อผลก็เห็นกันอยู่ประจักษ์ใจแต่ทำไมจึงไม่ทราบว่าความคิดนั้นเป็นทางแห่งความผิดท่านคิดอะไรออกมาอาตมาทราบอยู่อย่างเต็มใจ พร้อมทั้งให้อภัยอยู่ตลอดเวลา แต่ท่านก็ยังตั้งหน้าตั้งตาสร้างเอาสร้างเอาในบรรดากรรมทั้งหลายที่เผาผลาญตัวให้ชิบหายย่อยยับท่านช่างมีนิสัยไม่เบื่อในบาปกรรมเอาเลยถ้าเป็นโรคก็สุดกำลังยาจะตามแก้ไขให้หายได้อาตมา ได้พยายามแก้ไขอยู่ภายใน และอนุเคราะห์สัตว์ร่วมโลกมากมายหลายจำพวกมาเป็นเวลานานทั้งมนุษย์เปรตผีเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม ยมยักษ์ตลอดจนพญานาคที่มีฤทธิ์ศักดานุภาพมากกว่าท่านเป็นไหนๆท่านเหล่านั้นยังยอมรับความจริงจากธรรมของพระพุทธเจ้าไม่มีใครยกโทษโกรธเคืองว่าทำไม่ดียังยอมรับนับถือกันทั่วโลกธาตุแต่มาประหลาดเฉพาะท่านเพียงผู้เดียวที่เป็นสัตว์โลกที่แปลกและพิสดารอยู่ไม่น้อย ไม่ยอมรับความจริงจากอะไรเอาเลย สิ่งที่ท่านยอมรับและชอบใจไม่มีวันอิ่มพอนั้นก็คือการติเตียนยกโทษโกรธกริ้วผู้อื่นที่ไม่มีความผิดสิ่งนี้ท่านเข้าใจว่าเป็นความรุ่งเรืองสำหรับท่านจึงพยายามสั่งสมไม่ยอมลดละปล่อยวางฉะนั้นคติของท่านจึงไม่มีนักปราชญ์ท่านใดยืนยันรับรองได้ว่าปลอดโปร่งโล่งใจ ในเวลาที่ท่านถ่ายคราบจากภพที่กำลังอาภัพอยู่ขณะนี้แล้วที่จะเป็นผู้ผ่องใส ไร้ทุกข์ไม่มีบาปกรรมติดตัวอาตมาต้องขออภัยที่ได้ตัดสินใจพูดกับท่านอย่างตรงไปตรงมาตามหลักธรรมด้วยความหวังดีไม่ได้มีสิ่งที่เป็นพิษมาแอบแฝงเลยนอกจากท่านจะคิดเอาเองตามชอบใจเท่านั้นก็สุดวิสัยจะทำตามได้ทุกสิ่งซึ่งอาจไม่ควรก็มีนับแต่ขณะแรกที่อาตมามาพักอยู่ที่นี่ ได้พยายามทำความระวังสำรวมทั้งกิจภายนอกการภายในไม่ประมาทเพราะทราบดีว่าท่านมาประจำอยู่สถานที่นี้เกรงว่าจะไม่ได้รับความสะดวกใจและก็ทราบด้วยดีว่าท่านเป็นสัตว์โลกที่มีนิสัยหนักไปทางชอบแสวงหาโทษผู้อื่นมาเป็นความพอใจ แม้เช่นนั้นก็ไม่พ้นจากการถูกมองไปในแง่ผิดๆต้องมาเจอเอาจนได้สำหรับอาตมามีความสุขใจโดยสม่ำเสมอแม้จะถูกตำหนิอยู่ทุกขณะที่เคลื่อนไหวแต่เกรงท่านผู้ตำหนิเสียเองจะเป็นบาปหาทุกข์เพราะขวานขวายอยู่ทุกขณะจิตที่แสดงออกอาตมามิได้แสวงหาบาปอันเลวทรามจึงแน่ใจว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ทางการแสดงออกทุกประตูและไม่กลัวบาปกรรม ว่าจะมีทางติดตามได้นักปราชญ์ทั้งหลายนับแต่แรกนะ เริ่มแรกจะแยกสมมุติออกมาเป็นโลกเป็นธรรมท่านมีความยินดีชมเชยในกุศลและบุญทั้งหลายทั้งที่ท่านสร้างขึ้นเองและผู้อื่นสร้างขึ้นเพื่อเป็นความร่มเย็นแก่ตนและทำการอบรมสั่งสอนลูกให้มีความเบิกบานหรรษาในความดีตลอดมา จนถึงสมัยปัจจุบันแต่ท่านเองทำไมจึงมีความเห็นผิดแปลกและแหกข้อลอกความดีออกจากตัวและกลับมามัวมั่วสุมในสิ่งชั่วเกลียดกลัวความดีจนฝังใจโดยไม่สนใจ ระลึกตนบ้างเลยท่านผู้จะรับเสวยผลทนทุกข์อยู่มากจึงไม่อยากให้ท่านคิดในสิ่งที่ไม่เป็นมงคลแก่ตนเพราะความไม่ดีที่ทำทุกประเภทล้วนเป็นสิ่งมีอำนาจอาจบันดาลทำให้กลายเป็นผู้ไร้สาระคุณโดยสิ้นเชิงแต่สิ่งไม่พึงปรารถนา จะกลายมาเป็นสิ่งทรมานอย่างไม่คาดฝัน สิ่งนี้อาตมา กลัวมากกว่าสิ่งใดๆในโลกความแก่เจ็บตายที่โลกกลัวกัน แต่อาตมามิได้กลัวมากเท่ากับกลัวบาปกลัวกรรมการบวชเป็นพระตามหลักธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา นับว่าเป็นการทรมานใจทรมานสันดานของคนมีกิเลสที่ชอบในสิ่งที่หลักศาสนาไม่ชอบได้เป็นอย่างดีความลำบากเพราะการฝืนกิเลสอาตมาก็ทราบแต่ก็ต้องจำเป็นต้องเข้ามาบวชเพื่อทรมานหัวใจของตนการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยทราบว่าลำบากทุกระยะที่ฝืนทรมานแต่ก็จำเป็นต้องทรมานเพราะความอยากดีและอยากหลุดพ้นจากกรรมอันลามกคือกิเลสตัวไม่ยอมลงรอยเหตุผลและอรรถธรรมของพระพุทธเจ้า แม้การมาพักบำเพ็ญเวลาประพฤติตัวเป็นคนเหลือเดน ไม่คิดคุณค่าในชีวิตอยู่ในถ้ำเวลานี้ เพราะกลัวบาปกลัวกรรมนั่นแหละมิใช่กลัวอะไรที่ไหน และมิได้มาหวังทำลาย หรือเบียดเบียนผู้ใดให้ลำบาก แม้สัตว์ทุกประเภท ในแหล่งแห่งไตรภพอาตมาก็เคารพไม่ดูถูกเหยียดหยาม โดยถือว่าเป็นเพื่อนผู้ทรงชีพ อยู่ด้วยกรรมของตนเช่นเดียวกัน และมีคุณค่าความเป็นอยู่เท่าเทียมกัน ได้บำเพ็ญจิตแผ่ส่วนกุศลให้เสมอภาค และความอยู่เป็นสุขโดยทั่วกันตลอดมา ไม่เลือกสถานที่ ไม่ได้เย่อหยิ่งจองหองลำพองตนว่าเป็นมนุษย์เป็นนักบวชที่มีชาติและเพศอันสูงกว่าเพื่อนสัตว์ผู้เกิดแก่เจ็บตายทั้งหลาย ท่านก็เป็นสัตว์โลกผู้หนึ่งที่อยู่ในข่ายแห่งกรรมอันเดียวกัน จึงควรสำนึกในดีชั่ว สุขทุกข์ที่มีอยู่กับตัวตลอดมา การยกโทษผู้อื่นโดยขาดการไตร่ตรองนั้นไม่มีอะไรดีขึ้น พอได้รับประโยชน์บ้างเลย นอกจากเป็นการสั่งสมโทษและบาปกรรมใส่ตนให้ได้รับทุกข์ไม่มีวันสิ้นสุดเท่านั้น จึงควรสลดสังเวชต่อความผิดของตน แล้วงดความรู้ความเห็น ชนิดเป็นภัยแก่ตนเสีย ก็จะกลายเป็นผู้ดี มีหวังสุคติ เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ใจที่เคยโหด โกรธกริ้ว ก็จะมีวันสงบเย็น เวลาถ่ายภพถ่ายชาติ เกิดในภพใหม่ ชาติใหม่ ก็มีหวังเป็นผลกำไร คือความสุขสมบัติไม่ล่มจม และงมทุกข์ไปตลอดกาล อันหนึ่งไม่ว่าใจคน ใจสัตว์ใหญ่ เทวบุตร อินทร์ พรหม ยม ยักษ์ ในแหล่งโลกธาตุ ย่อมมีความรู้สึกรัก สุข เกลียด ทุกข์ และไม่ตำหนิ ทำว่าเป็นข้าศึก ต่อตัวเอง แม้ปฏิบัติไม่ได้ เพราะธรรมเป็นธรรมชาติ ล้ำเลิศในไตรภพมาดั้งเดิม แต่ถ้าพอมีทางปฏิบัติหรือเกี่ยวข้องได้ เท่าที่กำเนิดและฐานะอำนวยบ้าง สัตว์โลกย่อมพอใจในธรรม เช่นเดียวกับสัตว์ ผู้มีกำเนิดที่ควรแก่ธรรมอยู่แล้ว เช่นมนุษย์เป็นต้น ส่วนท่านก็เป็นผู้หนึ่งในจำนวนสัตว์โลก ผู้รู้ดีรู้ชั่วอย่างเต็มใจ ควรจะพิจารณาเลือกเฟ้น ถือเอาประโยชน์ได้เท่าที่ควรอย่างเต็มใจ แต่แล้วทำไมจึงกลายเป็นคนละคนคนละโลกไปได้ อาตมาเองก็แปลกใจที่ท่านไปพอใจและกอบโกย เอาสิ่งที่นักปราชญ์ทั้งหลายเกลียดกลัวกันและชอบตำหนิ สิ่งที่นักปราชญ์ท่านชมเชย คำว่าความทุกข์ท่านเอง ทั้งทราบทั้งเกลียดกลัว แต่สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ทำไมท่านจึงพอใจ สั่งสมเอานักหนา คือการทำความพยายามกล่าวโทษผู้อื่น นักปราชญ์ท่านว่าเป็นการสร้างเหตุแห่งความทุกข์นับแต่น้อยไป จนถึงขั้นมหันตทุกข์นี่เป็นกิจที่ตัวท่านกระทำอยู่ทุกขณะ อย่างไม่นึกละอายบาป และอาจไม่สนใจว่าอาตมาจะทราบ แต่อาตมาทราบทุกระยะที่ท่านคิดไม่ดี และให้อภัยท่านตลอดมา มิได้โกรธถือโทษอะไรเลย นอกจากสงสารท่าน ที่กำลังเดินทางผิดเท่านั้น และในขณะที่หลวงปู่มั่น ท่านได้อธิบายธรรมในแง่ต่างๆ ให้กับพญานาคฟัง แต่เขาก็มิได้ตอบรับคำหลวงปู่ท่าน แม้แต่ประโยคนึงเลย แต่ก็มีความคิดแทรกขึ้นมาในระหว่างนั้น ซึ่งพอเป็นประโยชน์แก่พญานาคตนนี้บ้าง ว่าสมณะนี้พูดมีเหตุผลน่าฟัง แต่เขาเองยังไม่สามารถที่ปฏิบัติตามหลวงปู่มั่นท่านได้ในระยะนี้ เพราะยังมีความยินดีในวิสัยของตนอยู่ จนกว่าจะผ่านพ้นจากภพนี้ไปแล้ว จึงจะสนใจปฏิบัติ สมณะนี้มีสิ่งที่น่าเกรงขามอยู่มาก สิ่งที่ไม่น่ารู้น่าเห็นก็รู้เห็นได้ ความคิดที่เราคิดขึ้นโดยลำพัง ทำไมสมณะนี้ทราบได้ เราอยู่ในสถานที่ลึกลับ ทำไมสมณะนี้เห็นได้ เราคิดอะไร สมณะนี้ทราบได้โดยตลอด พระที่เคยมาพักอยู่ในถ้ำนี้เป็นจำนวนมากมาย แต่ไม่เห็นว่ารูปใดทราบว่าเราคิดอย่างไรบ้าง เราอยู่อย่างไรบ้าง ซึ่งนับแต่เรา มาอยู่ที่นี่ก็นานแสนนาน พระบางรูปถึงต้องหนีไป เพราะเราขับไล่ด้วยอุบายต่างๆ ให้ท่านอยู่ไม่ได้ ซึ่งในตอนนั้นหลวงปู่มั่น ท่านก็ได้ทราบว่าพญานาคพ่นพิษให้พระที่มาพักอยู่มีอันเป็นไปต่างๆ จนทนอยู่ไม่ได้ จำต้องหนีไป แต่สมณะนี้ทำไมรู้เห็นเอาเสียทุกอย่าง กระทั่งความนึกคิดและอย่างรู้ไปตลอด ที่เราคิดต่างๆ แม้กระทั่งกำลังหลับสนิทอยู่ ยังสามารถรู้และนำมาเล่าได้โดยถูกต้อง แต่เราทำไมจึงมีทิฏฐิมานะไม่มีแก่ใจ ที่จะยอมรับนับถือที่สมณะนี้สั่งสอนบ้าง เราคงมีกรรมหนามาก ดังท่านว่าไม่ผิดแน่ๆ กิจวัตรที่ท่านทำประจำวันมิได้มีเจตนา เพื่อความกระทบกระทั่งเรา ทั้งที่ท่านเห็นและสร้างความคิดชั่วลามกของเราอยู่ตลอดเวลา เราเกิดมาชาตินี้ก็อาภัพ แม้ใจก็ยังอาภัพอีก ทั้งที่รู้ดีรู้ชั่วอยู่อย่างเต็มใจ ดังสมณะว่าไม่ผิดเวลาเกิดชาติหน้า ก็คงจะเป็นผู้อาภัพอยู่ทำนองนี้ไม่มีวันสิ้นกรรมได้เลย และอีกพักหนึ่งหลวงปู่มั่น ท่านก็ถามพญานาคว่าเป็นอย่างไรบ้างที่อาตมาอธิบายให้ฟัง พอเข้าใจบ้างหรือไม่ พญานาคตนนั้นได้ตอบหลวงปู่มั่นว่า เข้าใจดีทุกประโยคที่ท่านเมตตาโปรดสัตว์ผู้อาภัพ แต่ตัวเขาเองนั้นมีกรรมอยู่มาก คงยังไม่เบื่อความอาภัพของตน จึงกำลังถกเถียงกับตัว ของตัวเองอยู่ในเวลานี้ และหลวงปู่มั่น ท่านก็ได้ถามว่า ใจชอบไหลลงทางต่ำนั้น ไหลลงอย่างไร พญานาคตนนั้นตอบว่า ใจชอบ แต่จะกล่าวโทษท่านอยู่ทุกขณะที่เผลอตัว ทั้งที่ท่านไม่มีความผิดอะไรเลย แต่ใจมันก็ชอบคิดของมันอยู่อย่างนั้น ไม่ทราบว่าจะปฏิบัติอย่างไร ถึงจะพอดี และเห็นโทษในความผิดนี้เสียบ้าง พอมีทางเดินเพื่อความดีต่อไปได้ หลวงปู่มั่นท่านตอบว่า ทุกสิ่งที่เห็นว่าเป็นโทษจริงๆ ด้วยความสนใจคิดอ่าน ไตร่ตรอง ใจก็ย่อมจะเพิกถอนเสื่อมคลายในสิ่งนั้น ไม่กำเริบลำพองต่อไป แต่ถ้าใจยังฝักใฝ่ใยดี โดยเข้าใจว่าสิ่งนั้นยังเป็นคุณ ก็ย่อมจะสนใจ ใคร่คิด ผลิตโทษ เผาผลาญตนอยู่เรื่อยๆ ไม่มีทางลดหย่อนผ่อนคลายลงได้แน่นอน และนับวันที่ใจจะทำความลามกโสมมแก่ตน อย่างไม่มีทางช่วยได้ ถ้าไม่รีบแก้ไข เสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อาตมาก็เป็นเพียงผู้แนะแนวทางให้บ้างเล็กน้อยเท่านั้น ไม่อาจทำหน้าที่แก้ไข หรือถอดถอนแทนท่านได้ การแก้ไขดัดแปลงจึงเป็นหน้าที่ของท่าน ผู้รับผิดชอบตัวเองจะต้องพยายามทำเต็มกำลังความสามารถ ไม่ลดละท้อถอย สิ่งที่เคยเป็นภัยก็จะค่อยๆลดตัวลง สิ่งที่เป็นคุณจะมีทางเจริญได้และลบล้างกันไป จนกลายเป็นความดีล้วนๆ ไม่มีสิ่งชั่วเข้ามาแอบแฝงแทงใจต่อไป ถ้าท่านเชื่อธรรมของพระพุทธเจ้าที่เคยช่วยโลกให้พ้นทุกข์ภัยตลอดมา ท่านจะเป็นผู้มีธรรมคุ้มครองใจ ใจที่มีธรรมคุ้มครอง หลับและตื่นย่อมเป็นสุข ไม่กระวนกระวาย สายแส้ ตีตนเสมอภาค ต่อสิ่งทั้งปวง ไม่ชมสิ่งนั้นว่าดี ไม่ตำหนิสิ่งนี้ว่าชั่ว จนตัวเองต้องเป็นทุกข์ไปตาม ซึ่งไม่ใช่ทางนักปราชญ์ที่ท่านดำเนินกัน หลังจากนั้นพอจบการสนทนา พญานาคตนนั้นรับคำกับหลวงปู่มั่นว่าเขาจะพยายามทำตามที่หลวงปู่ท่านแนะนำและหลังจากนั้นหลวงปู่มั่นท่านก็ทำความเพียรไปและสังเกตพญานาคตนนั้นไป ผลปรากฏว่าดีขึ้นบ้างคือตอนที่ขณะจิตพญานาคตนนั้นซึ่งคอยจะกล่าวโทษหลวงปู่ท่านบ่อยๆซึ่งปรากฏขึ้นตามนิสัยของพญานาคตนนั้นอยู่แล้ว และเขาเองก็คอยทำการกวดขันตัวเองอยู่เรื่อยๆไม่ปล่อยตัวดังที่เคยเป็นมา แต่ก็รู้สึกว่าเป็นความลำบากไม่น้อยเมื่อหลวงปู่มั่นท่านเห็นความลำบากในการรักษาจิตของพญานาคสิ่งที่คอยจะคิดไม่ดีอยู่เรื่อยๆหลวงปู่มั่นท่านเลยหาอุบายลาพญานาคตนนั้นไปที่อื่นซึ่งพญานาคตนนั้นก็ยินดีให้ท่านไปเรื่องราวพญานาคกับหลวงปู่มั่นจึงเป็นอันยุติลงเพียงแค่นี้และหลังจากนั้นทางหลวงปู่มั่นท่านก็เลยถือเอาเรื่องพญานาคเป็นเหตุอธิบายธรรมเกี่ยวกับนิสัยของคนและสัตว์ต่อไปเพื่อเป็นประโยชน์นับว่าเป็นคติได้ดีเพื่อให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้นำไปพิจารณาถือเอาเป็นคติเท่าที่ควรแก่จริตนิสัยของตนนั่นเอง